ดำเลยเนาะดำนาเหอะ
ทั้งอ้ายอันท่วงได้ไรทางหน้าดำแบบนี้ทั้งอ้ายอันท่วงได้แบบนี้
อืมเครื่องนี่ได้ไงเพิ่นว่า
ซื้อครีมมาให้
เพิ่นสิซื้อครีมให้ไหมเพิ่น
เอาคิงก่อนแดดได้เด้อว่าสิ
บอกว่าครีมกันแดดเด้อบัดนี้ว่า
เออเนาะ
อืมครีมกันแดดได้กับครีมหน้าขาวน้ำเหมาะ
หน้าน้องดำแล้วว่าสิอย่าหาว่าหน้าชาทองมีดำหน้าผู้มาถ่ายทำนี่ก็ดำกันชาทองมีน่ะเอื่อยก็ดำกันอะไรจะหน่อยนะ
พอนะบ่ยอมนะยันสาวทองมีขาวเดินนะต้องใช่นะบ่ยอมนะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางทางไทยหรือว่าพังลาวหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนาตอนเวลาเศร้าๆมื้อนี้เนาะมื้อนี้ทางสาววาสนาก็เลยเดินทางมาหาทางสาวทองมีเนาะมาอัปเดตเบื้องเรื่องของความฮักเคินหลังจากที่ว่าเมื่อนั้นสาววาสนาได้มามอบเครื่องมอบของให้ทางสาวทองมีทางอายพังไทยขึ้นผากมาเนาะก็มาถามไทยเบิ่งว่าเป็นจังใดเนาะครีมทาผิวก็ใส่ดีอยู่บ่เนาะความฮักก็ยังหวานชื่นคือเก่าอยู่บ่หรือว่าจังใดอัปเดตเป็นช่วงๆให้ FC สาวาสนาได้เบิ่งได้ส้มว่าคู่นี้จะเป็นจังใดต่อไปเนาะก็ติดตามตอนต่อไปตลอดแต่พ่อแม่พี่น้องไอ้ว่าสิสมบังกันบ่คู่นี้นะที่สามารถติดต่อให้เนาะก็อยากให้ขึ้นสมหวังทั้งคู่ แต่มายามใดอัปเดตตอนใดขึ้นก็ถือว่าโอเคเนาะทางอ้ายกันเนาะขึ้นก็ได้พูดคุยโอ้ลมกันเป็นตลอดมาหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนอื่นสาวาสนาก็ขอกำลังแห่งใจจาก FC สาวาสนานี่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสนาก่อนเนาะจะได้มีกำลังแห่งใจถ่ายคลิปถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้กันโดยเนาะก็บ่หลายพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เข้าไปทักทายทางสาวทองมีกันเลยเพราะว่าฮอดหน้าขึ้นแล้วโอ้ยสบายดีเด้อสาวทองมีเนาะอื
สบายดีสาวตองนี้
โดยสบายดีเนาะ
มเป็นอะไรสาวทองมีลำให้ลำหน้า
ไหนอยู่หน้าคือกัน
ทำให้ลำหน้าและแดด
เร็วเลย
ยังบ่แล้วยังนูนมันนี่แหละ
โอ้
ยังดำอยู่บ่กูมือ
บ่ยาแหละบ่มีน้ำ
โจะก่อน
จุ
เด้น้ำนี่บ่แม่นบ่เนี่ย
เอาน้ำคนบ่พอดอกเนาะไว้บ้าน
โอ้
หน้าบก
ก้านี่ก็
น้อยเดียวเนาะเออ
ก็ได้ให้เดียวเหรอ
ให้เดียว
ไว้ดูใส่ตะกร้าเนาะ
อืม
อย่ามากาตายอีกเนาะ
ลำได้แต่หน้าดุมเนาะสาวทองมีเนาะหน้านูนลำมาได้
แม่ นา นานูนบ่มีน้ำได้สะเอื้อ
ป้ามาเลยหน้าทางทองมีจะแล้วพ่อแม่พี่น้องพ่อ
ยังคืออัน บานเพิ่มบ่นะจักตานะ
นะเพิ่น
ว่านเพิ่มสองตาว่ายันบ่พอ
อืม
เออ
กล้าที่ว่าตะกี้น่ะโรคเบิดแต่บ่
ยังยังอยู่แต่
แต่ว่า ยันยัน
ตามตะกี้นะ
ยันบ่พอก็เลยวานเพิ่มกันติ
อืมวานเพิ่มอีกไปเฮ็ดนาเพิ่นพร้อมเด้
เลย
อืมโอ้สาวทองมีแต่ข่าวร้ายในปีนี้เนาะ
เฮ็ด ผู้ปีบ่นาเพิ่นนะ
บ่บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดหากเฮ็ดปีนี้แหละ
หากจะเฮ็ดปีนี้
อื
โอ้
มสาวทองมีมีกะติกอยู่หน่อยเนาะลืมซื้อน้ำแข็งมาฝาก
มี
กินเย็นๆเนาะ
บุกเป็นบุกเลยเนาะสาวทองมีเนาะ
บัดบัดดำนาฮ้อนบัดพอได้อั่นเฮ็ดน้ำก้อนมาได้อยู่เรือน
อืม
เฮ็ดน้ำก้อนโอ้
เฮ็ดน้ำแข็งเฮ็ดอัดตู้เย็นไว้หั่นเนาะ
เออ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 
ใส่ตู้เย็นไว้เด้
บ่ยอมซื้ออีก
บ่ต้องซื้ออีก
บางเทื่อก็ซื้อซื้อนั่นอี
แบบนั้นก็ทนคือกันแบบนั้นนะ
อืม
แม่ซื้อมาเพิ่นใส่บาตร
ไม่ใช่มันทนเป็นก้อนหนานะ
ก้อนแบบนะทนทำมามันได้แข็งเนาะ
ช่วงลำหน้าเจ้ากับเมื่อบ่สะ
แม่น
บ่ได้มื้อ
อืม
มีแต่นอนหน้าเป็นประจำ
อืมนอนหน้าประจำ
เพราะว่า ตื่นมาได้ลงรถเนาะ
อืมตื่นมาแล้วลงรถนะ
บ่ติเลยเรา
เมื่อยเนาะ
เห็นอยู่อืม
ดำให้ดำหน้าจนหน้าหน้าใหม่แก้มเนาะหน้าหน้าดำแก้มใหม่
หน้าแล้วจนใหม่ไปเลยเนาะ
เธอหน้าดำ
เออ
อ๋อทั้งอ้ายอันท่วงได้ไรทั้งหน้าดำแบบนี้ทั้งอ้ายอันท่วงได้แบบนี้
เลยเนาะดำนาเหอะ อื เครื่องไม่ได้ยายเพิ่นให้
ซื้อครีมใหม่
เพิ่นสิซื้อครีมให้ไหมเพิ่น
เอาคิงก่อนเด็ดได้เด้อว่าสิ
อืม บอกว่าครีมกันแดดเด้อบัดนี้ว่า
อ
เออืเนาะ
มครีมกันแดดได้กับครีมหนาขาวเนาะเมาะ
หน้าน้องดำแล้วว่าสิอย่าหาว่าหน้าซะต้องมีดำหน้าผู้มาถ่ายทำนี่ก็ดำคือกันซะต้องมีน่ะเอื้อยก็ดำคือกันเดี๋ยวนี้นะ
ว่า สาวต้องมีขาว
น่ะเอื้อยบ่ดำดอกเอื้อยเนี่ยไปหาถ่ายคลิปแล้ว
โอ้ถ่ายคลิปก็ตากแดดเนาะสวัสด
แต่หาคลิปกับแข่งแดดเนาะ
ตากแดดแล้วไปอยู่ห่มนี่จ้ะเนาะไปขึ้นน้องผาดำหน้าตากแดดมองมันก็ดำเลยเนาะ
โอ้เจะหน่อยข่อยก็ คือทางเจ้านี่ดำหน้าเจ้า
มันก็บ่ขาว
อย่า
ก็แล้วก่อนข่อยเจะหน่อยข่อยก็ดำหน้าแหละเจะหน่อยนะ
แล้วอะ
พอนะบ่ยอมนะยานสาวทองมีข่าวเดินนะต้องใช่นะบ่ยอมนะ
ต้องใช้คือกันบ่
เออ
เพื่อเฮาก็จะได้มีผู้บ่าวเนาะสวัสดเนาะ
บ่ขาวดอกแม่น
แม่นี่สาวทองมีมีก็อยากมีอยู่เนาะ
เออบางเทื่อชาวทองมีเพิ่นใช้เพิ่น
หน้าขาวใสวิ่งได้ดิ
อ้ายเพิ่นฝากมาให้แม่เนาะทางอ้ายเพิ่นได้ส่งมาให้ทางชาวทองทองมีใส่ครีมหน้าขาว ทางสาวเมยเองก็อยากได้คือกันเพื่อทาตัวเองขาวมีผู้บ่าวคือกันเนาะ
ก็เลยสั่งให้อ้ายซื้อมาให้พร้อมบ่
แม่น
เออเนาะ
เลยมาแล้วก็ปันกันเพิ่นว่าสินะกันฮอดอะนะ
ค่ะ ซื้อมา ซื้อมาแล้วก็ปั่นกันท่าหน้าขาวใช่ได้ขาวไปพร้อมๆกัน <laughs> ทั้งยูทูบเบอร์ทั้งชาวโสดเนาะ
เอ้ยบ่ให้เว้าเนาะเรื่องหน้าตานี่เนาะ
เอาไว้ก่อนเนาะ
อืม
เพราะว่าสาวทองมีก็ดังผิวค่ำช่วงนี้เพราะว่าแกงเด็ดหนา
โยเนาะแข่งแดดดำหน้าเฮ้ยลงขี้ตมมันก็ดำ
ขี้ตุ่มเนาะ
แม่
เลยเนาะมันก็บ่ขาวแหล้ว
แม่ ชองมาคือเจ้าก็จักคือว่าจ่อยเนาะจ่อยลงเจ้าเนาะ
สะตรงนี้ก็ แม่นแหละผอมลงแหละ
เห็นอยู่
เมื่อยโลกาด้วยเนาะ
โอ้เตะ
ลกกะเด้
เตะ
อึกเนาะ
เฮ็ดไร่
ตึมต่ำตึมต่ำได้นี่เนาะไอ้สาวตรงนี้เห็นเลยไม่ได้รับจ้างว่าสาวตรงนี้
ตอมตอมตอม
บ่
ขึ้นจักโมง
เออ
บ่ได้ไป
สาวทองมี
อุ้ยตามแต่สิขึ้นได้
มียังนะคือเป็นกันนะแคนเจ้านะ
หน้าตัวเองเนาะ
ฮะ มันดำอย่างว่า
บ่มันคือกันอันนั้นน่ะเสือจะขึ้นเคินบ่
กันเสือบ่คือกันยังเออ
มันดำ
กันเสือบ่อันนั้นน่ะ
มาเป็นกันเสือกันนั่นไผ่ผูกเคน
โอ้ยเนาะเนาะแต่
มาโลโล
เออ
เออ
กาบ่
อืมลกกะมันก็ดำเลยเนาะ
จะเป็นกัน พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในเอาย่อให้เบิ่งให้อันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งในผู้บ่าวเพิ่นเบิ่งในแคนกันนะเบิ่ง
มันบ่ขาวแล้ว
สาวตรงนี้อาย
ดู
มันเยอะเลยเนาะแขน
นี่เด้น่ะ
ย่อเบิ่ง
กัน
ซื้อครีมมาแน่
ดูแคนกันนะเบิ่งดู
ก็ยาแล้วมันดำ
ซื้อครีมหน้า
ไอ้เบิ่ง
แล้วเนาะเฮ็
ขาว
ดูพี่
ดได้
ซื้อครีมขาว
ย่อดิ เฮ็ดอันนี้ย่ออันนี้
มันดำอ่ะเนาะ เฮ็ดได้ซะเนาะเนี่ยมันดำเว้ย
ดำกันเป็นงูกัดป้องเลย
ทาครีมทาผิวทั้งไอ้ายกันฝากมาให้กะ เอาไว้อยู่
บ่ได้ถาทาบ่ได้สุทาได้ลงดำนา
เอา
เจ้าเป็น
น่ะ
คือบ่ทา
หยังดอก เจ้าตอนแรกเจ้าต้องทาเด้ก่อนนอนน่ะเจ้าต้องทา
แม่น ช่วงเจ้าขึ้นมาเลยอาบน้ำอาบหยังจะท่าเลย
บ่ได้สุทานะ
พุ่นน่ะอ้ายกันชื่อมาให้
บ่ได้อันเบิดได้เดี๋ยวนี้
เมื่อยนะ
แบบว่าจะไข่ขาวเนาะ
อืม
ว่าสิว่าเก็บไว้มันก็บ่เบิดจักเทื่อแล้ว
มันเป็นคุณภาพได้เหย
บ่ได้เก็บบ่ได้
เออ
แม่น
เก็บทาอยู่ทา
มานี่ทั้งอ้ายคันจะสิพามาใหม่ยังใช้บ่เบิดอยู่เก่า
เวลาเจ้าอัน
แม่น
เวลาเจ้านอนนี่เจ้าท่าได้ก็ก็ได้หอมสดชื่นเลย
อย่างที่แบบทำหน้าเมื่อยนะบ่สนนะเอาความแบบท่านนะนอนนะไม่สนนะ
โยเนาะเมื่อยเนาะ พอพื้นบางทีก็บ่ได้ฮอดฮอดช่วยหน้าช่วยตาเลยนะลงเลยนะ
ลงเลย
เพราะ
อืม
เวลากินข้าวได้ล่ะ
ว่า
กินข้าวก็
กินได้
ยอก
กินแล้วแล้ว
บ่ได้สนบ่ได้วน
เลยเนาะ
บ่ได้สนเลยเนาะแนวอยาก
เออ
เออ
พาเฮ็ดได้จ้ะมันแล้วเนาะ
โอ้ข่าวแห้งแห้ง
เรื่องความงามเรื่องอะไรเอาไว้ก่อนแล้วหน้าอย่างว่ากันเนาะ
แม่น แล้วหน้าจังเฮ็ดนะกลัวงาม
เนาะ
มันก็บ่งามคือเก่าแหละมันดำคือเก่าแหละเดี๋ยวคนดำ
หน้าตาก็ยังบ่ได้นั่นบ่ด่างอีก
อยู่
พันทินก็บ่ได้แปลงอีก
ข่อยผู้หนึ่งเนาะคันเฮ็ดเวียกเนาะสาวทองมีเนาะเฮาตื่น
เอาเนาะเฮ็ดเวียกแล้ว
มันเมื่อยเนาะ
ลุกเช้าลุกแต่เช้าเนาะ
ตื่นมาก็เนาะลุกแต่เช้า
ขึ้นมาก็มันร้อนบ่แม่นที่ว่าตื่นมาลงไปหาล้างหน้าจุ้มเจี้ยนเจี้ยนเนาะเฮ็
มาเนาะกะ สมมุติกะว่ามี
บ่แม่นโล
ดเวียกบ่
อืม
กาเวลาที่ขึ้นมากินข้าวกันล่างได้เนาะ
เป็นได้ไดสาวทองมีทางอันอ้ายกันซื้อเครื่องของมาให้เมื่อนั้นกะกินแซ่บอยู่บ่อันบุญชอกบุญเชียงเฮ็ดแน่วได้กิน
แซ่บอยู
ทอด
ทอดกิน
อืม
คือสิเบิดได้เนาะบัดนี้เนาะ
เบิดแล้วบัดนี้
เบิดแต่โดนเนาะ
อืมเอามันหลายเนาะมันหลายพี่น้องแบ่งพี่น้องนี่เด้
ของ
ของปลาเฮ็
เออ
ฝากมาจากไทยเนาะ
ดได้กิน
ของปลาก็แบ่งกันกินแล้วอืม
แกะหยองเลยเนาะ แกะ
แกง
บ่ได้ขัวบ่ได้แกงบ่
ถอกจวกกินนั่นเลย เออ
บ่นะ
ใครละกินเลย
หลานไข่หลานกินรสหลาน
เออ
สบายเป็นไงอะ
แซ่บหลานก็
แซ่บ
พ่อใหญ่สิผากเมื่อให้ดอกพุ่นว่า
พวกมีพวกอย่างไงได้เนาะขึ้นกินได้เนาะ
เออ แซ่บอย่างเดียวลูกหลานก็ติยองอย่างเดียวโยลูกหลานเพิ่น
เสพอย่างเดียว
อืมหลานเพิ่น
จะคนในเหือนในเถียงในช่องบ่
ดูหลานลายอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็มัน
ชอบ อืม
อ่ะมันก็หิวเนาะบัดนี้เนาะแบบมันเมื่อยเด้เฮ็ดเวียกนี่
แม่นแม่น แม่น
ก็กินหยังก็แซ่บไปเบิดบัดนี้
มาม่าก็เบิด
อืม
เบิด
ทางอ้ายเพิ่นผากมาบัดนี้ก็บ่อยากให้อ้ายเพิ่นผากปลาทูเนาะสาวตรงนี้เนาะ
แล้วเนาะ แม่นบอกแล้วแหละบอกอา
มัน ผากอย่างอื่นเอา
โยไปผ่านทางอื่น
ๆผ่ากะยานในนี่ว่าปลาทูน่ะซื้อมาซื้อกินฟรีก็ได้ว่ะ
แม่นอยู่แบบมันย่าน
ก็คือความ
อืม
มันเน่า
มันเน่าอะไรเนาะ
แม่นอย่ามันเป็นฝากของแห้งให้กลัว
เป็นยังไงจะแซ่บอยู่บ่
คำผากปลาแห้งปลาหยังเอาไป
มื้อนั้น
ปลา
ซื้อก็ได้คะแนนมันเป็นของแห้งเนาะ
แม่
แม่น
มันเป็นปลาแห้งน่ะได้อะบอกอ้าย
แม่นอยู่
บ่ซื้อบ่ผักมันก็อย่าให้เป็นแบบเป็นชิ้นนะว่ะบอกแล้วนะ
เออ
อืม
อ๋อสิเพิ่นก็บ่ต้องฝากเฮ้ยเอ้ยบ่นอนเด้อเนาะเออโอ้ยแต่
ลึกซึ้งขนาดเนาะ
เออผู้คอยฟังข้อยก็จังสิ
เราเราก็บ่ยังบ่เติมนิดได้เอื้อยเอ้ยนิดระเบิดอะ
อืม ยังไม่ได้เติมนิด
เนี่ยเราว่าสิ้นเดือนก่อน
อ๋อเติมนิดให้เจ้านะบ่
บ่เติมนิดแล้วเองนั่นแหละ
เราคือโทรได้แต่สาวตรงนี้
เอาเรามาแช่เอาอยู่นำ
อ๋อ
โอ้
เรามาเฮ็ด
ใช้
ใช้
งาน
Wi-Fi
Wi-Fi
อ่า
ก็ใช้ Wi-Fi อ่ะเนาะ
มีความลาวบ่ทำงานมีก็เป็นความได้เนาะมัน
แช่
โดยเราก็
สบาย
เราว่าถ้าสิ้น
ใช้
ประหยัดบ่
เดือนก็สิเติมแล้วอะ
อ๋อเรารอเงินเดือนนะออก
อืม
อืมนี่
ถึงไรใกล้สิ้นเดือนแล้วเดือนบ่กี่มื้อนี่เนาะ
แม่น
ก็ได้สิ้นเดือน
เราว่าคันเมื่อห้องเลยบ่ได้คุยได้เราอะได้คุยแต่อยู่พี่ได้เรา
เนาะ
เราประหยัดดิ
อยู่พ่อเนาะวานนี่อยู่พ่อว่าบ่เห็นโทรมาว่ะโอ้ยเราอยู่
อืมสำ
ของบ่ทางนี้บ่
ห้องเราอะ
สาวตรงนี้เขาว่าขึ้นบ่โทรมามื้อหนึงนี่เจ้าสิคิดแนวใด
คิดว่าได้ได้เราก็เราบ่ได้ขายได้เราก็โทรมาอยู่กันมีนิด
อ๋อ
ดำหน้าเราก็โทรได้ดำหน้าก็ขึ้นแต่ดำหน้านี่เราก็โทรเราโทร
วู้แม่นความเจ้าสาวทองมีแม่นความเจ้าเนาะ
สมมุติเราบ่โทรก็น้องนี่แหละโทรไปหาเนาะเรา
อ๋อใช่ว่า
น่านแม่นความ
บอกเรา
เราบ่โทรก็
ลาว
ใจสั่งมาเนาะ
อ๋อไปใส่ว่าคิดอะไรว่าเฮ็ดหยังอยู่โทรแล้วแหละเนาะถามตรงนี้เนาะ
ความหมายนี่ความใจชาวอะคือทางอ้ายผมโทรหาน่ะก็โทรหา
บ่ต้องมาบ่ได้
มันบ่มีก็ได้ว่ามื้อใดได้มื้อใดสิบ่โทรหาแล้วโทรหาคุมื้อบัดนี้เอ้า
โทรหาเลย
จะสิว่า
ทางอ้าย
อืม
จังได๋ซะ
บ่โทรเราก็โทร
ดำนาเราก็โทรถามเนาะดำนาบ่เฮ้ยสินะเพิ่น
อันเด น่
โอ
ก็โทรสิ้นะโทรถาม
ะ
อืม
เอ้ยน องก็ดำนาว่าซี่แหละ
อืม
มันบ่ถูกโทนเรื่อยแล้วว่าเนาะดำนาเฮ้ย
แม่นสิว่าคือเจ้าคิด
เป็นจังไดทางอ้ายเพิ่นบ่ได้จ้างให้บ่
จุมเล่าเนาะสัญญาแบบสัญญาบ่ได้ขาดกันเลย
จ้างโลกะ
โทรเบิดบ่ได้ขาดเนาะ
บ่
ตกเองก็ได้เรื่องว่าสาวตรงมีเนาะคนหลายเนาะ
ลกเองเนาะ
ช่วงนี้
โลกาน่ะบ่ยากดอกโลกาน่ะมัน
แบบว่า
โลกาเจ้าโอ้โลกาง่ายเจ้าเนาะ
หลายคนอยู่แล้ว อืม
หลายคนเด้เราเนาะ
ขี้งอเด้ข่อยคนเดียวข่อยสิมันก็สิบเดียว
เราบ่ได้นั่นบ่สาวตรงนี้ เราบ่ได้ว่า
เอากาก็สำบายสำบายได้กาน้องน่ะ
อืม
ลกไป
เออ
ก็ได้นะจ้ะ
เอาไปเอารถได้ซั่นเดี๋ยวนี้ไววะ
เออ
นา
ได้ไวเนาะ
ดำจักมือนะเจ้าดำ
ดำนี่มันหากะยาดำลงดำบางช่วงมันเด้ช่วงกะปิด
เออ
สามมือสี่มือแล้วเนาะ
ดำ อืมแล้วก็เบิดน้ำน่ะเบิดเลย
โอ
จก้อีกเด้อบัดนี้น้องเจ้าดิจกให้มันเลิกๆกว่านี้จังได้น้ำหลาย
สาวโทมี่ไปเลี้ยงงัวนี่งัวไปเลี้ยงอยู่ไสสาวโทมี่งัวเลี้ยงนำไหนาบ่
เรียกน้ำมันนี่แหละเรียกน้ำให้นายแล้ว
อ๋อถ้าปกติสาวโทมี่ไปเลี้ยงงัวมาได้นี่แม่ขึ้นไปเปลี่ยนเนาะให้สาวโท
แม่
อ้าวผัด
มี่มาหาเขาก่อน
ผัดฮอดแบบชาต้องมีแบบข่อยค่อยทานเนาะบ่คือยามแบบมันมี อ่า
บัดยามมีข้าวเบิดนะบ่
แม่น
ขังไว้นี่เด้
ไปลำทั้งโคกเนาะ
เอาค้างไว้มันได้คือบ่บนค้าง
เด้ขังไว้นี่แล้วสาวเดินเพิ่น
ทั้ง เดินเช่าเดิน
เออเช่าบ่
อืม
อ๋อดีเลยก็มีบางเลี้ยงบ่อึดเสมอยังคักกว่าเฮาอีกผู้
เออ
ๆอืมเจ้า
ครับ
ขังไว้เลยผู้
เช่ามันยังเงินเท่าไรนะ
เขาบ่ได้เกียร์เด้บนหน้าข่อยก็มีชนบนคอคือกัน
จักแลเอื้อยสาวเดินเขาผู้เพิ่น
เราบ่
เออ
ซื้อ
เช่าข่อยบ่ได้เช่าเด้
เช่าก็คือสิคักอยู่ดอก
ให้ของเจ้าของเพิ่นได้จ้ะ
กว้างเนาะ
เพิ่นบ่ได้เลี้ยงมาของเจ้าของเพิ่น
เฮ้ ผู้เพิ่นเลี้ยงกับพางนั้นเพิ่นบ่เอามาได้
อ๋อเพิ่นมีบ่เพิ่นมีหลายหม่องเนาะ
อืมหน้าตัวนั้นได้หน้าตัวผู้
อืม
พอจังแล้วท่านเนาะ
อ้ายผู้นั้นได้
เช่าเพิ่นนี่เท่าไหร่เพิ่นเอาเท่าไหร่นี่
จักคือว่าสามแสนบ่จัก
อืมก็พอเช่าอยู่300,000 นี่เบิด
พันอืม
แม่น
เบิดหน้าพ้นก็หลายเดือนอยู่เนาะ
อืมแม่
เดือนสามเดือนก็คันสมมุติว่าคือทางชาวทองมีเคยถามกันเนาะคันสมมุติว่าทางเพิ่นมาอยู่พี่งัวเจ้าจะใช้ชีวิตต่อไปขายเนาะ
เพราะว่ากวางเด้
บ่ขายแล้วพูดแล้วขึ้นหน้าเทิงน้ำเบื่อยพุ่นแหละ
เออขายอยู่จ้ะ
อืมขึ้นเดินเทิงพุ่น
มีมันมีนาอยู่ อืม
ก็บ่มีปัญหา
อืม
มีจักโตงัวเจ้าจักโตงัวเจ้านะ
จักแลหัวเอื้อยจักจักโตเลย
มีแต่งัวเอื้อยเพิ่นว่า
มีแต่หัวเอื้อยเลย
งัวเจ้าเองบ่นั้น
โอ้ย
งัวเจ้าเลยจ้ะ
บ่ทันมี
ยังบ่มี
กำลังว่าว่าสิบัดได้บัดแต่งดองนี่บัดสิชวนนั่นเนาะบัดว่าอืมชื่ออะไรซะเนาะ
อ๋อ ซื้อ แต่งดองก็ซื้อกับเอื้อยเนาะ
เออบ่แต่งดองก็ซื้ออะไรบ่ล่ะ
เนาะ
พี่โสอ้ายกันมาซื้อจวดเจียดเลย
อื ม
นายเพิ่นก็ว่าสิซื้ออยู่เพิ่นน่ะ
อืม
บอกเพิ่นว่าบ่พาซื้อก็ยามมันยากเดี๋ยวนี้ว่า
อืม
อืม
ลำไห้ลำหน้าว่ะ
จองมากข่อยคันเลี้ยงแล้ววะเนาะความลาวแหล้วเนาะเออ
อืม มันบ่มีเดินแน่เนาะเดินก็ห้อมหนึงว่า
คล้ายๆกันสิซื้อให้เลี้ยงแม่นบ่
แม่น
อืมคิดว่าเลี้ยง
ว่าสิซื้อให้เลี้ยงอยู่หั่นมันบ่มีเดินนี่เด้
จักโตนะสองโตสามโต
ไป งัวนะ
แม่น
เออวันตัวหนึ่งช่องโต๊ะนี่แหละเนาะสาวทองมีเนาะ
อืม แม่นเลยประมาณนี้เราว่าซื้อไว้ให้มันแพร่แล้ว
อืม อืมความเรา
ซ้ำค่อยขึ้นเราว่าสินะ
อ่า
เออ
บ่พาซื้อก็ยาว่าทางนี้ก็บอกแล้วแหละเนาะแนว
อืม
อ่ะสมมุติว่าเผื่อได้ขึ้นมาเนาะซื้อตัวหนึ่งเผื่อได้ลูกมาอีกลูกตัวหนึ่งสองตัวขาวัดชามบัดนี้
มันยาก
มาบ่ฮอดดอกยังบ่ทันได้ลูกดอกเพราะว่า
เออ
ปีใหม่นี่เพิ่นก็สิมาแล้วเนาะนี่เนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ปีนี้แหละ
ก็ไวอยู่
ปีใหม่เราก็สิขึ้นมาว่ะ
เร็วๆนี่แหละ
อ๋อหัวใจเต้นตักตักเลยเนาะ
เตรียมซื้อไว้โลดบัดนี้
เพราะว่าเพิ่นก็รู้จักกันมานี่ก็โหลนเติบได้เด้นี่
แม่น
จนว่านั่นแหละถือว่าโอเคอยู่ไกลกันก็ความฮักไกลบันไดเนาะแต่ว่าจิตใจอยู่ใกล้หั้นนะ
แม่น แม่นแต่หัวใจอยู่ใกล้กัน
ก็มี ก็มีความสุขตลอดเวลา
คือว่าแล้วชาวชาวบ้านถามว่าถ้าทางอ้ายเพิ่นบ่บ่โทรมามื้อหนึ่งเขาคิดได้คิดจังได๋เราขอโทรหาก่อนทุกมื้อแล้วว่าเนาะคือความสัมพันธ์ของเรานี่บ่ได้ขาดกันเด้
อ้าวเนาะเราก็โทรหาอยู่เนาะโทรหา
แม่นอยู่
นั่นเด้
น้องคุมื้ออยู่
น่าบ่โทรกันชาวโทมีก็โทรจวดเด้อเนาะ
แม่คันชาวบ้านบ่โทรหากว่า10นาทีใจสิขาดแล้วนี่
แม่น แต่นอนนาก็เราว่าเบิดแบตบ่เฮ้ยว่าไปสากใช้เราอะ
แล้วจะสากให้ซะ
อืม
เราถามถามได้เถียงเอื้อย
อืมคอสักกับเราเนาะ
เออ
อืมน้ำเถียงบ่สากบ่ได้น้ำเถียง
อืม
ตายหมอไฟมันตาย
ต้อง
อืม
หมอเก็บมันตาย
ซื้อใหม่แล้วเนาะ
ไปซื้อมาใหม่กันน่ะสากบ่ได้คือกัน
เอา
อืม
มีสองอันในน้ำเถียงมันสากบ่ได้
เนาะเมื่อยเด้แล้วว่ะมันเป็นอันนั้นเนาะ
อืม สาวโทมีปกติคุยกันแต่ละมื้อนั่นถ้าสมมุติว่า อันแต่งงานแต่งหยังแล้วเพิ่นชวนหลายอ้ายเพิ่นอยากมาอยู่ทางนี้บ่
ชักง่ายเพิ่นว่าอยากไปคือว่าอยากไปชมช้างอยู่พุ่นบ่ว่าจักคือว่าเพิ่นสิมาชมช้างอยู่พี่บ่
เออชวนกันว่าไปพุ่นแน่ไปพี่
อืม
อืมมาพี่แน่เพิ่นว่าไปพุ่นแน่สินะ
แม่แบบ
เจ้าก็คือพร้อมอยู่เนาะ
อ๋อ
แม่
เพราะว่าเพิ่นกับพ่อแม่เพิ่นฮักกันขนาดนี้เนาะ
แม่น
ไปไปมามาได้เนาะสาวทองมี
อืม ไปมามาหั้นแหละเราอะ
เว้าเสียงดังๆหน่อยก็มาพี่เนาะ
อืม เพราะว่าไปพุ่นแน่
อันแล้วว่าว่าสงกรานต์นะแล้วขึ้นมาเลยเราสิลงสิได้เอื้อยเอ้ย
อืมมา
อืม
อืม
ส่งแม่นบ่สงกรานต์ปีใหม่ใช่ละ
อืมปีใหม่นั่นแล้วว่าเราสิลงแล้วข่อยสิลงไปหาเก็บเงินก่อนแล้วว่าสินะ
อืมมา อ๋อกลับมาหากันก่อนมาเบิ่งมาเบิ่ง
แม่นแน่เนาะ
อืมมาเบิ่งมาก่อนนะเราว่ามาเบิ่งก่อนสินะ
แบบเยี่ยมยามครอบครัวของเพิ่นก่อน มาเบิ่งแม่เบิ่งพ่อมาเบิ่งคำความรู้จักกันก่อนเพราะว่าเลยล่มแต่น้ำโทรศัพท์เนาะ
แม่น
ก็บ่ได้เห็นตัวจริงบัดนี้ก็ได้อยากมาเห็นญาติพี่น้องจริงบัดนี้
เราก็อยากมาเบิ่งสิก่อนนะ
อืม
อืมเดี๋ยวก็ลงไปเก็บเงินซะก่อนจังจะขึ้นมาเรื่องแต่งเรื่องหยังก็จังว่ากันใหม่
แม่น
อืม
เราสิขึ้นมาเบิ่งก่อนนะเราขึ้นมาเบิ่งแล้วเราว่าสิซื้อหยังเราสิซื้อหม้อตากแดดใหม่แม่นบ่
อื
อืม
ม
ตัวนี้มันสากบ่ได้เหรอกับเรานะสากแบตบ่ได้เหรอเออข่อยขึ้นไปเบิ่งก่อนว่าข่อยสิซื้อให้ใหม่เพิ่นว่าสินะเอื้อย
อืม อืมมันก็คุยกันซ้ำว่าแบบ
อืม
คนหู้ใจกันเป็นแฟนกันแล้วนะเนาะแต่แค่แบบว่ายังบ่ทันได้อยู่น้ำกัน แต่ว่าความรู้สึกตอนนี้น่ะ
แม่น
แบบมันเกินเลยแล้วนะตอนนี้
เกินเลย
โดยโดยเออ
มีแต่ความรู้สึกเกินเลย แต่ว่าหากแค่ยังยังไม่ได้อยู่ร่วมกันเท่านั้น
แม่นแม่นอาจ้ะนั่นแหละจะทางเฮา
แม่น
เป็นยังไงกะ
กะ
รบกวนสาวทองมีเนาะให้สาวทองมีไปเลี้ยงงัวต่อซอยแม่ขึ้นเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น โดยโดย
แม่นและแม่ก็ย่างบ่หันอยู่เนาะ
แม่น
นะ
เออย่าง
อยู่กะสิ
โดย
เปะกำปะอยู่
ให้สาวทองมีไปสาววาสนากะขอรบกวนเท่านี้บัดโอกาสหน้ากะสิได้มาหาสาวทองมีเรื่อยๆให้แหละเนาะ
ไม่ แม่นแม่น
โดย
ว่าดำหน้าแล้วหรือบ่แล้วจากใดก็มาอัปเดตตลอดมาดำหน้าแล้วหน้าคาแล้วบ่คือจังได
โอ้ยหน้าดำเลยเนา ยังบ่ทาเนาะ
เออเด้อเด้อ
เลย
ยัง
ให้เด้อ
สบายดีสาวทองมี
ดำมาสบายดี
สบายดี
เลย
โดย
โดยก็ได้โอ้ได้ดมกับช่างสาวทองมีเนี่ยเนาะมาอัปเดตขึ้นกับมาเด่นน้ำขึ้นความรู้สึกที่ขึ้นดำให้ดำหน้าก็แล้วแล้วบ่จังใดก็คือว่าเละยังบ่ทันได้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังเบิดน้ำก่อนยังฝนบ่ตก ยังเหลือแต่นานทางโน้นโคกต้องรอฝนดำพร้อมฝนด้วยเด้อันนาโนนนี่เนาะเป็นอย่างไรก็เป็นกำลังให้ใจให้สาวทองมีเนาะทางขึ้นหนุ่มๆไทยร้อยเอ็ดนั่นเกินก็โทรมาตลอดเป็นบ่ได้ขาดสายเนาะทางสาวทองมีขึ้นบ่โทรมาสาวทองมีก็โทรไปเห็นปะขึ้นก็ฮักแพงกันดีอยู่ก็ขอให้สมบังเด้อเนาะจะได้สาวทองมีสมบังทั้งคู่หั่นแหละจะได้อยู่ร่วมกันแบบมีความสุขเนาะเป็นอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนทั้งไอ้าย อยู่พังไทยแน่ทางสาวทองมีแน่ถึงสีอยู่ไกลแต่ความหักอยู่ใกล้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีความสุขเพราะว่าได้คุยกันตลอดเห็นหน้ากันพร้อมเนาะเป็นจังไรก็สวัสดิ์กสิขอตัวลำลาก่อนถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาเบอร์สุขุสุขคนเท่าไหร่เนาะขอบคุณขอบคุณที่ติดตามเบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบ แต่สาวาสนาก็ขอตัวลำลาไว้สำนี้ก่อนเนาะแม่นี้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ。